ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะนันก็ขออนุญาตนะคะ มาทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้จริงนะคะแล้วก็ ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ฟังเป็นประกาศเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นแล้วขอให้ใช้สติและก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ขออนุญาตนะคะ ประกาศโดยที่ไม่ติดกรรมใดๆต่อกันและกันนะคะ แล้วก็ ไม่มีกรรมใดๆกับการประกาศในครั้งนี้นะคะ โอเคค่ะ ไพ่ที่ได้นะคะ Queen of Cups Reverse นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารกับทุกคนนะคะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เป็นผลมาจากการขาดความรักความเมตตาที่มีต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ มนุษย์ในตอนนี้นะคะขาดนะคะ จิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ แล้วก็มีเมตตาที่แท้จริงต่อสรรพสิ่งและก็สรรพสัตว์ รวมไปถึงกับมนุษย์ด้วยกันเอง นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยจำเป็นนะคะ ที่จะต้องแสดงให้เห็นว่าความรักความเมตตานั้นนะคะสำคัญยังไง นะคะ แล้วก็จำเป็นยังไงกับโลกใบนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เมื่อขาดความเมตตาแล้วอะค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ก็จะมีทั้งการรบราฆ่าฟันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของภัยพิบัติต่างๆนานาที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากมนุษย์นะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นจากธรรมชาตินะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ล้วนมีเป้าหมายและล้วนมีกฎเกณฑ์อยู่เบื้องหลังของมันเสมอ ฉะนั้นแล้วอะค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตใจมนุษย์ขาดความรักความเมตตาที่มีให้แก่กันและกัน และ และขาดความเมตตาที่มีให้ต่อตัวเอง ธรรมชาติย่อมจำเป็นที่จะต้องสั่งสอน หรือทำให้ทุกคนได้รู้นะคะว่า โลกใบนี้นะคะ ไม่ได้มีเผ่าพันธุ์เดียวที่อาศัยอยู่ ไม่ได้มีแค่มนุษย์ นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยจึงจำเป็นนะคะที่จะต้องรักษาระบบนิเวศ รักษาธรรมชาติ รักษาสัตว์นะคะ แล้วก็รักษาพลังงาน แล้วก็ให้ความเคารพแก่กันและกันในการใช้ชีวิต แล้วก็ การที่จะอยู่ด้วยกันบนโลกใบนี้นะคะ การแบ่งแยกนะคะ ไม่ว่าจะแบ่งแยกด้วยอะไรก็ตามแต่ ย่อมก่อให้เกิดสงคราม และก่อให้เกิดความไม่สงบได้เสมอ ไม่ว่าจะทั้งทางพลังงานนะคะ หรือทางที่สามารถรับรู้ได้ด้วยสัมผัสทั้งห้าหรือสัมผัสทั้งหก ย่อมมีการสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดการสูญเสียนั้นมันได้ระบุไว้ในแหละไว้แล้วในทุกๆคัมภีร์ในทุกๆศาสนานะคะ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามแต่ เมื่อใดก็ตามแต่ที่มีการขาดความเมตตา มนุษย์เริ่มฆ่ากันเอง เริ่มแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันและกัน พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ฆ่ากันตายได้เองนะ มันย่อมมีภัยพิบัติเกิดขึ้นเสมอค่ะ ฉะนั้นแล้วอะมันเป็นผลจากการกระทำและการเลือกที่จะทำ มันไม่ได้มีขอบเขตหรืออะไรที่แบบเกินเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะมันแบบมีกฎเกณฑ์ในตัวเอง แล้วก็มีลำดับขั้นของการทำงาน หรือเป็นลำดับขั้นของการส่งผลกับผลกรรมนะคะ ทั้งกรรมโดยรวมและกรรมส่วนตัว กรรมส่วนตัวนะคะ มีผลกระทบต่อพื้นที่โดยรวมที่อยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นถึงพลังงานที่ถูกสะท้อนมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นการที่แบบที่จัดสรรในเรื่องของการปรับสมดุลนะคะ หรือว่าในเรื่องของการชดใช้กรรม หรือในการที่ระบบจะทำงานนะคะ ถ้าพื้นที่ไหนนะคะ มีความมืดดำนะคะ หรือว่ามีพลังงานของความเห็นแก่ตัวนะคะ หรือพลังงานของความเห็นแก่ได้ หรือพลังงานของความที่แบบ เอ่อ ผิดศีลธรรม ทำร้ายผู้อื่นได้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองอะค่ะ เยอะนะคะ เยอะอะ ก็จะมีการจัดการ มีการล้างนะคะ หรือว่ามีการทำให้เห็นว่าสิ่งที่ถูกหมก หมกเม็ดไว้ หรือพลังงานที่ถูกหมกเม็ดไว้ด้วยการกระทำที่ดูเหมือนจะดี หรือการกระทำที่มีประโยชน์ต่อสังคม หรือมีผลประโยชน์กับสังคมอะ ก็จะถูกแสดงออกมาในช่วงเวลาต่างๆนี้นะคะ ในช่วงเวลาเหล่านี้ วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือการแก้ไขที่ตัวเองค่ะ ให้มีใจเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ แล้วก็คำสาปแช่งนะคะ หรือว่าการก่นด่าที่ใครบอกว่า เอ่อ ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นั้นนะคะ มันไม่จริงนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันคือพลังงาน และทุกๆพลังงานมันมีผลเสมอนะคะ มันมีผลเสมอ แล้วเมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณ คุณหรือสถานที่หรือศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ถูกสาปแช่งไว้อะค่ะ มันก็อาจจะมีผลกระทบเล็กๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีผลใหญ่ ใหญ่หรือเล็กนั้นนะคะ อยู่ที่ว่าตัวคุณมีบุญบารมีแค่ไหน และ เอ่อ คำสาปแช่งเหล่านั้นมีกำลังกรรมมากแค่ไหน ถ้าคำสาปแช่งนั้นมีกำลังกรรมมากนะคะ แล้วก็บารมีของคุณมาก แล้วก็แบบบารมีของคุณมากพอค่ะ คุณก็จะสามารถที่จะแบบ เอ่อ เลือกได้ว่าจะชดใช้เพื่อจบทุกสิ่งทุกอย่างไปหรือว่า หลบหนี เพื่อ ที่จะกลับมาเกิดแล้วก็แก้ไขแล้วก็วนกันไปอยู่ในวัฏจักรแบบนี้นะคะหรือว่าจะสิ้นสุด ใช่ค่ะสิ้นสุดกันไปให้มันจบสิ้นกันไป โดยที่ไม่เกิดผลร้ายใดๆก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นกันและทุกอย่างมันก็มีวิธีแล้วก็วิธีทางของมันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่โลกขาดความรักขาดเมตตาทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเปลี่ยนผ่านไปความดี นะคะความดีในที่นี้ก็คือ เอ่อ ธรรมชาติที่เคยดีตกฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะหรือว่า พืชผลออกดอกออกผล นะคะจำนวนและปริมาณนะคะแล้วก็คุณภาพอยู่ที่พลังงาน นะคะอยู่ที่พลังงานอยู่ที่บุญบารมีแล้วก็อยู่ที่หัวใจ นะมันไม่ได้อยู่ที่อะไรที่ก็แล้วแต่ที่สามารถแตะต้องหรือรับรู้มองเห็นได้ด้วยตา หรือสัมผัสทั้งห้าเสมอไป ฉะนั้นแล้วอะค่ะอะไรที่จะดูเหมือนเพ้อเจ้อหรืออะไรที่ถูกตัดสินว่ามันไม่ดีไม่เหมาะสมไม่คู่ควร มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆเสมอไป นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็ทุก thanks มากๆเลยนะคะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย